Shock Podcast เล่าไป หลอนไป ตอนเรือนไทยท้ายซอย เล่าโดยหมอน สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังชาวช็อคทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับหมอนอีกแล้วใน Shock Podcast เล่าไปหลอนไป ค่ำคืนนี้ใครที่อยู่คนเดียว หรือใครที่กำลังขับรถกลับบ้านท่ามกลางความมืด หมอนแนะนำให้เพิ่มเสียงลำโพงอีกนิดนะคะ เพราะเรื่องที่หมอนจะเล่าในวันนี้ มันอาจจะทำให้คุณไม่กล้าอยู่คนเดียวในบ้านอีกต่อไป เรื่องนี้ถูกส่งมาจากคุณผู้ฟังท่านหนึ่งค่ะ เขาใช้นามแฝงว่าคุณอาร์ม ซึ่งเคยประกอบอาชีพเป็นเซลล์ขายบ้านและที่ดิน หรือที่เราเรียกกันติดปากว่านายหน้าอสังหานั่นแหละค่ะ อาชีพนี้ต้องเดินทางไปดูสถานที่จริงอยู่บ่อยๆ เจอที่สวยๆก็เยอะ ที่แปลกๆก็แยะ แต่มีอยู่เคสหนึ่งที่คุณอาร์มบอกว่ามันเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลเรื่องของเรื่องมีอยู่ว่า คุณอาร์มได้รับมอบหมายให้ไปดูแลการขายทรัพย์ชิ้นหนึ่ง ที่เรียกได้ว่าเป็นแจ็คพอตของบริษัทเลยก็ว่าได้ค่ะ มันคือบ้านเรือนไทยโบราณหลังใหญ่ริมน้ำ ตั้งอยู่ในซอยลึกที่ค่อนข้างเปลี่ยว แต่ตัวบ้านสวยสมบูรณ์แบบมาก เป็นเรือนหมู่ไม้สักทอง มีชานกว้างเชื่อมถึงกันหมด บรรยากาศร่มรื่นด้วยต้นไม้ใหญ่ที่อายุคงมากกว่าเราหลายเท่าตัว ราคาที่ตั้งขายก็สูงลิบลิ่ว แต่ถ้าขายได้ค่าคอมมิชชั่นที่คุณอาร์มจะได้รับ ก็เปลี่ยนชีวิตเขาได้เหมือนกันค่ะ วันแรกที่คุณอาร์มเข้าไปดูสถานที่ ทุกอย่างก็ดูปกติเหมือนบ้านเก่าที่ไม่มีคนอยู่ทั่วไปนะคะ มีฝุ่นจับหนาเตอะกลิ่นอับชื้นผสมกับกลิ่นไม้เก่าๆ แต่ที่แปลกอย่างหนึ่งคือในบริเวณชานเรือน คุณอาร์มบอกว่าเขาได้กลิ่นดอกมะลิลอยมาอ่อนๆ ทั้งๆที่มองไปรอบบ้านแล้ว ไม่มีต้นมะลิอยู่เลยแม้แต่ต้นเดียว คุณอาร์มก็เป็นคนสมัยใหม่นะคะ ไม่ได้เชื่อเรื่องลี้ลับอะไรอยู่แล้ว ก็คิดไปว่าคงเป็นกลิ่นจากบ้านข้างๆ หรืออาจจะเป็นกลิ่นของน้ำยาปรับผ้านุ่มที่ใครสักคนตากผ้าไว้ เขาใช้เวลาทั้งบ่ายเดินสำรวจถ่ายรูปทุกซอกทุกมุม เพื่อเอาไปลงประกาศขาย ทุกอย่างก็ราบรื่นดี จนกระทั่ง ตอนที่เขากำลังจะกลับ เขาก็ยกกล้องขึ้นมาเช็ครูปภาพทั้งหมดอีกครั้งหนึ่ง คุณผู้ฟังลองคิดภาพตามนะคะ รูปห้องนอนใหญ่ที่เขาถ่ายไป10กว่ารูป มีอยู่รูปหนึ่งค่ะ ที่มันไม่เหมือนรูปอื่น ตรงมุมห้องข้างๆตู้เสื้อผ้าไม้สักบานเก่า มันปรากฏเป็นเงาตะคุ่มๆลักษณะคล้ายคนยืนอยู่ แต่เป็นเงาที่โปร่งแสงจางๆ คุณอามขยี้ตาแล้วเพ่งมองอีกที ก็ยังเห็นอยู่ตรงนั้น เขารีบหันขวับกลับไปมองที่มุมห้องของจริงทันที ว่างเปล่าค่ะ ไม่มีอะไรเลย ตอนนั้นใจเริ่มไม่ดีแล้ว แต่ด้วยความที่เป็นคนไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ ก็พยายามหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองว่า คงเป็นเงาของกิ่งไม้ที่สะท้อนกับแสงแดดตอนบ่ายพอดี หรือไม่ก็เป็นฝุ่นที่ฟุ้งในอากาศแล้วกล้องนั้นจับภาพเพี้ยนไปเอง เขาคิดแบบนั้น แล้วก็รีบล็อกบ้านกลับออกมาทันที หลายวันผ่านไป การประกาศขายบ้านก็ได้รับความสนใจอย่างล้นหลาม มีคนติดต่อเข้ามาขอนัดดูบ้านจริงเยอะมาก คุณอามดีใจจนลืมเรื่องเงาปริศนานั่นไปสนิท มีลูกค้ารายหนึ่งสนใจบ้านหลังนี้มากๆค่ะ เป็นเศรษฐีสูงวัยที่อยากได้บ้านไทยไว้พักผ่อน คุณอามเลยนัดพาลูกค้าเข้าไปดูบ้านในช่วงบ่ายของวันเสาร์ ระหว่างที่กำลังพาลูกค้าเดินชมส่วนต่างๆของบ้าน เขาก็บรรยายสรรพคุณไปตามสคริปต์ จนกระทั่งเดินมาถึงเรือนที่เป็นห้องครัวเก่าด้านหลัง ทันทีที่เปิดประตูเข้าไป สิ่งแรกที่ปะทะจมูกคือ กลิ่นเหม็นเน่า เหมือนมีอะไรตายอยู่ข้างใน กลิ่นมันรุนแรงจนลูกค้าต้องยกมือขึ้นมาปิดจมูก คุณอามก็หน้าเสียเลยค่ะ กลัวว่าจะเสียลูกค้าไป เขารีบขอโทษขอโพยแล้วบอกว่า สงสัยมีหนูตายครับ เดี๋ยวผมจัดการให้เรียบร้อย แต่ในขณะที่เขากำลังจะปิดประตูนั้นเอง หางตาของคุณอามก็เหลือไปเห็นบางอย่าง บนตั่งไม้เก่าๆที่วางอยู่มุมห้อง เขาสังเกตเห็นเส้นผมยาวๆ สีดำขลับจำนวนหนึ่งร่วงกองอยู่ ทั้งๆที่ครั้งก่อนที่เขามาไม่มี และบ้านหลังนี้ก็ถูกปิดตาย ไม่มีใครเข้ามาได้นอกจากเขา ขนแขนของคุณอามลุกเกลียวขึ้นมาทันที เขารีบพาลูกค้าออกจากตรงนั้น แล้วไปคุยกันต่อที่ชานเรือนด้านนอก แต่ดูเหมือนลูกค้าจะเสียความรู้สึกไปแล้ว สุดท้ายก็ขอตัวกลับไปก่อน โดยบอกว่าจะติดต่อกลับมาอีกที คุณอามอารมณ์เสียมากค่ะ เขาทั้งโมโหทั้งอาย เขาตัดสินใจว่าจะต้องหาต้นตอของกลิ่นนั่นให้เจอ เขาเดินกลับเข้าไปในครัวเก่าอีกครั้ง คราวนี้เตรียมใจไปเต็มที่ แต่พอเปิดประตูเข้าไป กลิ่นเหม็นเน่ากลับหายไปแล้วค่ะ หายไปเหมือนไม่เคยมีอยู่จริง เหลือเพียงกลิ่นอับชื้นของบ้านร้างตามปกติ และที่น่าขนลุกกว่านั้น เส้นผมที่กองอยู่บนตั่งไม้ก็หายด้วยค่ะ วินาทีนั้นคุณอามรู้ตัวแล้วค่ะ ว่าบ้านหลังนี้มันไม่ปกติ แต่ด้วยค่าคอมมิชชั่นก้อนโตที่มันค้ำคออยู่ เขาก็ยังฝืนทำต่อ เขาโกหกตัวเองว่าทุกอย่างคือเรื่องบังเอิญ จุดแตกหักมันเกิดขึ้นในเย็นวันศุกร์ถัดมาค่ะ คุณอามเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าลืมเอกสารสำคัญเกี่ยวกับที่ดินของบ้านหลังนี้ไว้ที่นั่น และพรุ่งนี้เช้าต้องใช้คุยกับลูกค้ารายใหม่ ด้วยความจำเป็น เขาจึงต้องขับรถกลับไปที่บ้านเรือนไทยหลังนั้นในตอนกลางคืน เวลาประมาณ3 ทุ่ม ซอยที่เข้าไปยังตัวบ้านมืดและเปลี่ยวกว่าตอนกลางคืนหลายเท่าตัว แสงไฟจากรถสาดส่องไปที่ตัวบ้านเรือนไทยหลังใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่ในความมืด มันดูน่ากลัวจนน่าใจหาย คุณอามจอดรถแล้วรีบลงไปไขกุญแจรั้ว ความเงียบรอบตัวมันวังเวงจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น ตึก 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 เขาเดินย่ำใบไม้แห้งเข้าไปที่ตัวเรือน ไขกุญแจประตูใหญ่อีกชั้น ทันทีที่ประตูเปิดออก กลิ่นดอกมะลิลอยมาประทะจมูกอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันชัดเจนและรุนแรงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา คุณอามรีบเปิดไฟฉายจากมือถือแล้วส่องเข้าไปด้านหน้า เขาจำได้ว่าวางเอกสารไว้บนโต๊ะรับแขกกลางโถงเรือน เขารีบก้าวเข้าไป ในใจก็ภาวนาให้เจอแล้วรีบออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ขณะที่เขากำลังจะหยิบแฟ้มเอกสาร เขาก็ได้ยินเสียงค่ะ เป็นเสียงผู้หญิงร้องไห้สะอึดสะอื้นดังมาจากชั้นบนของเรือน คุณอามตัวแข็งทื่อ เหงื่อแตกพลัก ทั้งที่อากาศเย็นเฉียบ เขาพยายามบอกตัวเองว่าหูแว่วไป แต่เสียงนั้นมันก็ยังดังต่อเนื่อง แถมยังค่อยๆดังขึ้น เหมือนเจ้าของเสียงกำลังเดินลงบันไดมา Sound Effect เสียงเดินย่ำบนพื้นไม้ช้าๆ ทีละก้าว เอียด อาด เอียด อาด แสงไฟฉายจากมือถือในมือของคุณอามสั่นเทา เขาค่อยๆหันมันไปทางบันไดไม้ที่ทอดตัวลงมาจากความมืด และเขาก็ได้เห็น ร่างของหญิงสาวคนหนึ่ง ในชุดไทยโบราณสีนวล เธอกำลังก้าวลงบันไดมาช้าๆ ผมยาวสลวยของเธอปิดบังใบหน้าเอาไว้ คุณอามยืนนิ่งเหมือนถูกสาปขยับตัวไม่ได้แม้แต่นิ้วเดียว ในหัวมันขาวโพลนไปหมด หญิงสาวคนนั้นเดินลงมาจนถึงพื้นราบ แล้วเธอก็หยุดอยู่ห่างจากคุณอามไม่ถึง10 เมตร เธอยังคงยืนก้มหน้าร้องไห้สะอื้น ตัวโยนน้อยๆ แล้วทันใดนั้นเสียงร้องไห้ก็หยุดลง เธอยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่เธอจะค่อยๆ เงยหน้าขึ้นมาช้าๆ วินาทีที่คุณผู้ฟังได้เห็นใบหน้าของเธอ หมอนบอกได้คำเดียวว่า มันคือภาพติดตาที่คุณอามจะไม่มีวันลืมไปชั่วชีวิต ใบหน้าที่เคยน่าจะงดงาม กลับเละยุ่ยจนแทบไม่เหลือเค้าโครงเดิม ผิวหนังบางส่วนหลุดร่อนเห็นเนื้อแดงฉาน ดวงตาข้างหนึ่งถลนออกมานอกเบ้า ส่วนอีกข้างเป็นเบ้าตากลมโบสีดำสนิท ริมฝีปากแหว่งวิ่นจนเห็นเหงือกและฟัน แล้วร่างนั้นก็อ้าปากที่แหว่งวิ่นของเธอ ก่อนจะเปล่งเสียงที่แหบโหยและเย็นเยียบจับขั้วหัวใจออกมาว่า มึงจะเอาบ้าน กู ไปไหน สิ้นเสียงนั้น คุณอามก็กรีดร้องออกมาสุดเสียง เขาทิ้งแฟ้มเอกสารหันหลังวิ่งแบบไม่คิดชีวิต ชนนั่นชนนี่จนล้มลุกคลุกคลาน เขารู้สึกเหมือนมีไอเย็นๆไล่ตามหลังมาติดๆ เขาวิ่งพรวดพลาดออกจากบ้านไปที่รถ มือไม้สั่นจนไขกุญแจแทบไม่ได้ พอเข้ารถได้ก็รีบล็อกประตูแล้วสตาร์ทเครื่องทันที คุณอามขับรถหนีออกจากซอยนั้นโดยไม่หันกลับไปมองอีกเลย วันรุ่งขึ้น คุณอามไปยื่นใบลาออกจากบริษัททันทีค่ะ เขายกเลิกการขายบ้านหลังนั้น และไม่เคยเฉียดเข้าไปในซอยนั้นจนถึงทุกวันนี้ เขายอมทิ้งค่าคอมมิชชั่นมหาศาลเพื่อรักษาชีวิตของตัวเองเอาไว้ บ้านเรือนไทยหลังนั้นก็ยังคงตั้งตระหง่านอยู่ในซอยเปลี่ยว รอคอยนายหน้าคนต่อไป หรืออาจจะรอคอยเจ้าของคนใหม่ที่กล้าพอจะเข้าไปอยู่กับเธอ แล้วถ้าเป็นคุณล่ะคะ ถ้ามีโอกาสได้เป็นเจ้าของบ้านที่สวยงามราวกับความฝัน แต่ต้องแลกกับการเจอเจ้าของเก่าที่ยังไม่ยอมย้ายออกไป คุณจะยังอยากได้มันอยู่ไหมคะ เสียงในความเงียบ เงาในความมืด บางทีอาจอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ ฝากกดไลค์และกดติดตามกันไว้ จะได้ไม่พลาดความหลอนในครั้งหน้า ใครมีความเห็นยังไง คอมเมนต์บอกกันได้เลย แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า ฝันดี ถ้าคืนนี้คุณจะหลับลงนะคะ